วันนี้บรรยากาศที่วัดป่าภูริทัตตปฏิปทารามครับ เปี่ยมไปด้วย ความเมตตาและน้ำจิตน้ำใจ จากพระสงฆ์จากวัด เพื่อส่งไปให้กับทหารหาญครับ นี่ เป็นบรรยากาศที่ทางมูลนิธิยังมีเรา นะรับเสบียงช่วยชาติสำหรับทหารไทย ส่งมอบโดย พระอาจารย์บุญช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าภูริทัตตปฏิปทารามอยู่ที่ปทุมนะฮะ
ค่ะ
หัววัดนี่ร่มรื่นมากครับ
โอ
เป็นวัดสายวัดป่าเลย
้ อืม
แล้วก็คณะลูกศิษย์ลูกหาครับ ร่วมกันส่งมอบทานน้ำใจเสบียงช่วยชาติสำหรับทหารไทยผ่านมูลที่ยังมีเรานี่อันนี้ผู้บริหารใหญ่ของ TOP NEWS นะ
คุณฉัตรชัยไปเองเลยนะคะ
คุณฉัตรชัยไป แบกของยกของเอง
โอ้โฮสุดยอด
นี่ถลกเสื้อเชิ้ตขึ้นมาหน่อย
อะฮะหล่อมาก
นะ ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำจิตน้ำใจ
ค่ะ
และเป็น กำลังใจฮะ จากพระอาจารย์บุญช่วย
อา
บุญยวันโต นะและคณะศิษย์ฮะร่วมกับบริษัทแหลมทองอุตสาหกรรมอาหารจำกัดมีทั้งน้ำดื่มเครื่องดื่มชูกำลังผักสวนครัว อาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทานอย่างบะจ่างอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะสูตรข้าวเหนียวหมูแดง หมูแดดเดียว อะไรที่กินได้แบบอย่างนี้นะเหมาะมากฮะ
มันหนักท้องอะนะคะ
กล้วยอบอะไรเงี้ยที่ทหารกินกันนะ
เออ
แล้วก็มูลที่ยังมีเราฮะคุณฉัตรชัยผู้โคกหวายเมื่อสักครู่นี้ นะคุณอำนวยผอ.ฝ่ายเทคนิคฮะ
ค่ะ
ก็ไปเป็นตัวแทนรับมอบส่งมอบอันนี้ที่วัดนะบรรยากาศที่วัด
โอ้ร่มรื่นมาก
บรรยากาศที่วัดหลวงผมเคยไปวัดนี้แล้วหลวงพ่อท่านบอกว่าเนี่ยชวนคุณกนกมาบวช
ที่ปทุมเนี่ยนะ <laughs> แล้วตอบไปว่าไงคะ
ผมก็ไม่กล้าไปบอกคุณกนก นะไม่กล้าก็เดี๋ยว ท่านก็คงรู้ว่าท่านจะมาหรือไม่มานะหลวงพ่อท่านมีเมตตามาก
ค่ะ
นะแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งต่อไปให้กับ แนวหน้าครับ
อืม
นี่คุณพานีอัศวรัตนาพร ตัวแทนของคณะศิษย์นะครับ ก็อวยพรให้กับทหารไทยด้วย นะแนวหลังพร้อมเป็นกำลังแล้วขอส่งกำลังแรงใจให้กับแนวหน้าครับ
ก็ขอบพระคุณ TOP NEWS นะคะที่เป็นสื่อเป็นตัวกลางให้กับคณะญาติโยมของวัดป่าภูริทัตน์ของพระอาจารย์บุญช่วยที่ได้นำสิ่งเข้าของต่างๆเพื่อให้เป็นกำลังใจกับทหารแนวหน้าและก็ขอให้ มี กำลังใจยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะก็จาก แนวหลังทุกๆท่านค่ะขอบคุณค่ะ
พระอาจารย์บุญช่วยท่านกล่าวว่าอย่างนี้ครับ นะกล่าวคุณฉัตรชัยเนี่ยนั่งอยู่ด้วยนะพระอาจารย์บุญช่วยบอกว่าสิ่งของที่นำไปมอบให้ทหารไทยในชายแดนครั้งนี้ เกิดจากน้ำใจแห่งความรักที่มีต่อชายชาติทหารไทยทุกนาย ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยและขอสดุดีแด่กำลังพลทุกนาย ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ โดยตั้งใจมอบผ่านมูลที่ยังมีเราถือว่าเป็นมูลที่ที่ทำเพื่อชาติบ้านเมืองขออวยพรให้ทหารไทยทุกนายชาวบ้านในพื้นที่ทุกคนตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกคนมีขวัญและกำลังใจที่ดีแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงด้วยเทินนะ สาธุนะฮะหลวงพ่อก็อำนวยอวยชัยให้ด้วย
สาธุ อืมอะ
นะ 12 สิงหาพรุ่งนี้ฮะ จะเดินทางไปที่วัดวารีวันพนมดงรักสุรินทร์
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงกองร้อยตชด217ตชด225ไปที่อุบลด้วยที่เดชอุดม
ค่ะ